วันนี้จัดเมนู
กับเมนูเด็ดของเรา อะไรนะนักเรียนเราคุยกันเมื่อกี้
ขัวแฮม
คั่วแห้ง
กะเพรา ควาย
คั่วแห้งงัวกะเพราควายครับ
เออ
เอาละครับถึงขั้นตอนสำคัญครับ
ขัวได้ที่แล้ว ขัวได้ที่แล้วก็ครับ
เนื้อไปเลย
โอ้เนื้อคนนะเครื่องใน
คือไม่ได้ใช้เนื้อแดงอย่างเดียวครับใช้เนื้อผสมเครื่องในครับตัวนี้
ครับ
คิดถึงมากเลยเนี่ยดีใจมากวันนี้กักตัวบอกน้ำมนต์เลยกักตัว3 ชั่วโมง <laughs> เลย
โรงเรียนว่าต้องเบิ่มแน่สักหน่อยว่าสันว่าพี่น้อง
จ้ะ นี่
โอ
โอ้โห
้ โห
นี่ถึงเวลาแล้วครับใบกะเพราควายที่เรารอไว้ทั้งวัน
นี่พระเอกเขาได้นี่
ครับ
เพราะอะไรนะ
เนื้อ ผัดกะเพราควาย เอามาแล้วครับกลับสวัสดี FC ครัวลุงเด่นป้าด
โอ้
สวัสดีครับนาลี
นี่แหละ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้มากับเมนูเด็ดครับเย็นนี้โอ้โหคุยกับนาเล่ไปหลายวันนะครับเมนูวันนี้ภูมิใจเสนอมาก
ตา
กับเมนู อย่างนอกนาเล่นี่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ดูเนื้อก่อน นี่เป็น
ร่วมเนอนเนื้อร่วม
เครื่องในรวมครับมี ตับมีบักแก้วมีม้าม
คนนี้อาจจะ เฮ็ดซ้ำนี่อาจจะคิดว่าเอ้ยต้มแซ่บต้ม
ครับ
ขมต้มนั่นแกงอ่อม
นี่ม้าม ครับ
แต่ว่าอันนี้
นี่ก็เนื้อ
มื้อนี้จัดเมนู
กับเมนูเด็ดของเรา อะไรนะนักเรียนเราคุยกันเมื่อกี้
ขัวแฮม
คั่วแห้ง
กะเพรา ควาย
คั่วแห้งงัวกะเพราควายครับ
นี่
ใส่ใบกะเพราควายครับนี่คือนี่แหละสุดยอด
ครับ นี่กะเพราควายครับ
ครับ
ภาษาไทยเรียกว่า
ใบยี่หร่า
ยี่หร่า
ยี่หร่ารสร้อนแรง ถ้าคนเหนือว่าเมื่อก่อนนี่บ้านผมนี่เรียกชื่อว่าใบจันหมาวอด
เหนือภาษา
<laughs> สมัยนั้นนี่ไม่มีพรบคุ้มครองสัตว์นี่หมาวอดครับ
<laughs> คือครับ แต่ก่อน เมื่อก่อนเสรี
เสรีนี่แล้วก็มีหลายอย่างมีใบโกศลมีใบกะเพรา
ใบโกศลครับภาคเหนือเป็นส่วนมากจะเป็นเมนูนี่เป็นอาหารภาคเหนือเนาะโรงเรียนเนาะต้นตำรับ
ครับ คือบางคนบอกมันกินได้เหรอใบโกศลที่เอาไปวัดเลยนะที่ทำกระทงนั่นเลยนะ
โอ้โห ยัง แซ่บ
หวานเลยนะเลยเนาะ
เคยจัดหลายเมนูแล้วเคยดูหลายบางคนเขาจะมายูเทิร์นอีก
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นไก่เป็นเป็ดเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับผม
แต่วันนี้เราเอาเนื้อ
เอาเนื้อแล้ววันนี้มีดูนอกจากจะมี นี่เนื้อตรงนี้ครับจะสวยมากนี่นะ เอาเว็บ
นี่แหละ
คั่วใส่กะเพราควายครับนี่กระเพาะมันนะเลย
ตุน
อันนี้กรึบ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 ครับนี่บักแก้ว
นี่แก้วน้ำอันนี้ร่วมเลยนี่
นี่ชุดรวมครับนี่หัวใจครับนี่
ใส่ไง มีม้ามมีม้ามมีหยังมีตับมีโอ้
เซตรวมมีไส้ ที่จริงมันจะเป็นต้มแซ่บหรือว่า
แกงอ่อม
แกงอ่อมนะ
ต้มขมไป
ครับเดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อยเครื่องเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆแบบอยากรู้ว่าใส่อะไรบ้างนะเดือนน้าออน
ก็ ครับ
วัยรุ่นบ้านเฮากับอันเนี้ยของกินประจ้างอาจจะได้ดูนะครับมีพริกแห้ง ขาดมาได้เลยครับขมิ้น
ขมิ้น
หอมแดงกระเทียมตะไคร้ ขาดไม่ได้เลย
นี่ เม็ดผักชี
เม็ดผักชีชุดเครื่องเทศทางเหนือครับนี่เขาขายถุง5 บาทนี่นะ
บางคนนี่อาจบ่มีขมิ้นถ้ามันหายากหลายเพราะว่าหาขมิ้นไปเป็นวัตถุดิบแบบธรรมชาติหายากเอา
แล้วก็ ผงขมิ้น
ผงกะหรี่หรือผงขมิ้นแทนก็ได้
อ๋อ ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะครับ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นี่ต้องใส่ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มรสชาติมากนะแล้ววันนี้เดือดสูตรของจากสปป.
แซ่บ โอ้โห
ลาวยังไม่หมด อันนี้นี่
เวิบ เวิบบ่เตียโรงเรียนมื้อนี้
ปิ้งเนื้อสุกอ่ะ
มื้อนี้เวิบอีก
วันนั้นซื้อมาขวดเดียวตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะมันยังดูความดู
โอ้มันจะไม่ควรเพิ่น อ้วโธ่โธ่โธ่ปาดโธ่ บริสุทธิ์มากเลย
แล้วก็อยู่ได้ เดี๋ยวจะให้นาเล่เอาผัดใส่เนื้อเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมขอรักษาเป็นผมตำพริกแกงให้นาเล่ช่วยสับเนื้อเนาะ
จัดไป นะ ครับสับเนื้อ
ครับเอาแบบ
แล้วมื้อนี้เป็นในมื้อนี้สูตรโรงเรียน
ครับ
สูตรพริกแกงโรงเรียน
มาเดี๋ยวผมตำให้วันนี้ช่วงนี้ผมขยันในการทำกับข้าวมากเลยช่วงนี้
<laughs>
<laughs> ให้สูตรแบบเด็ดๆนะจิ้นแห้งจิ้นแดดเดียวโอ้หลายอย่าง
จัดไปจัดไป มื้อนี้ซ้ำๆในอยู่บ้านโรงเรียนถ้าไปนั่นก็ต้องไปสัมผัสอาหารไอ้ต่างถิ่นเนาะ
จ้าจ้า ครับผม
แต่ว่าบัดนี้เฮาก็ต้องไอ้เผยแพร่วัฒนธรรมทางเหนือเฮาบ้าง
จ้าจ้า
ทางอีสานแหน่
ครับผม
ผสมผสานนาเลแหน่ไอ้โรงเรียนแหน่แต่ว่าโรงเรียนนัดไปทาง
อ่ะ จ้า สูตรนี้ขมได้นะ
ได้
สูตรนี้ต้องขมครับ
แบ่งก็ได้คันบ่นี่ให้ลอง
สมัยใบจันหมาวอดเนี่ยเขาเอาดีมันใส่ด้วยเลย
โอ้ยอำลำ
<laughs> อ่ะโอเคจัดเลยครับ
ครับ
อะไรเด้อ FC เด้อเอาแบบเป็นทางการเลยโอ้วันนี้แสงสวยมากเลย แสงดีดีก่อน
ครับ มื้อนี้
มา
ตัดเอาใส่ทุกส่วนเลยเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับ เนี่ยใส่เครื่องในนี่ต้องใส่แบบรวมๆหลายๆอย่างครับมันจะได้เข้ากันดี มาลองมาดูสูตรนี้น่าเรปัดให้หน่อย นี่ เครื่องเทศเป็นหลัก
เม็ดผักชีนี่ต้องขาดบ่ได้
ถ้าเป็น ครับ ก็ในชุดเครื่องเทศนี่ที่เขาขายนี่มันก็จะมีเม็ดผักชี มีหลายๆอย่าง มีสมุนไพรครับ จะไม่ใส่หมดนะ แต่ว่าเมนูนี้ขาดขมิ้นไม่ได้นะ เครื่องแกงตัวนี้สามารถเอาไปใส่ไก่
เป็นเป็ด
คนไม่กินเนื้อก็ใส่ไก่ใส่เป็ด
ได้หมด
ใส่หมู
ผัดนกผัด ไอ้นั่นสัตว์มีปีก
ครับ
ใส่ได้หมดครับ
ใส่ได้หมดเลย ซอยตะไคร้ด้วยหอมแดง
เมนูไอ้เครื่องเคียงพวกผักพวกหยังนี่นั่นน่ะสูตรเดียวกันเลยครับเห็นแต่ว่าไอ้วัตถุดิบจะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็น
แม่นอยู่ครับ ครับ
ไอ้นกเป็นไอ้ หยังตามใจชอบครับ
แต่เป็นเนื้อถ้ามีเครื่องในครบไปนะจะสุดยอดเนอะ
เป็น ใช่ โอ้ยหัวใจเป็น ชิ้นๆเลย
ครับอ่ะผมจะต้องตำข้างล่างหน่อย ตำยังไงเนาะบัดนี้ นี่แหละ หอมเครื่องเทศเลยแหละ
มีดก็จิ้ม คมเปื้อนเลยมีด
มีดกระพึ่งไปฝนมาเมื่อกี้นี่ ฝนไม่รอน้าเล่เลยเนี่ย แล้วเมนูนี้นะต้องกินกับข้าวสวย กินกับข้าวสวยร้อนๆครับโอ้แสงทำไมมันสวยอย่างนี้เดี๋ยวผมขอบังสินะเนี่ยแสงสวยมากเลยวันนี้
ถ้ากินกับข้าวนี่ต้องมีน้ำคลุกคลิกหน่อยลุงเด่นหน่อย
ครับครับ
ถ้าเป็นกับแกล้มนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง
แห้งๆไป
แห้งๆไป
ครับ อันนี้เราจะตุ๋นนานอยู่นะครับเรา
ตุ๋นเอาน้ำ
จะผัดกับเครื่องแกงเนี่ยผัดนานๆผัดเราเติมน้ำหยอดน้ำไปเรื่อยๆจนคิดว่าเนื้อมันนุ่มแล้วถึงจะเอาผักใส่
ซุป ครับ
แกงนี้ต้องเผ็ดๆหน่อยแต่ว่าอย่าเผ็ดมากเพราะว่าจะมีใบกะเพราควาย
ใช่
แล้วก็
สมุนไพร
ครับแล้วก็
พวกพิษไอ้นั่นไอ้พวกไอ้เครื่องเทศในไอ้ถุงห่อเมื่อกี้นี่ก็
ครับเผ็ด
10 กว่าชนิดแล้ว
ครับกะเพรานี่ก็เผ็ดใบกะเพราควายเนี่ยจะเผ็ดมากนี่ ครับเผ็ดแบบยี่หร่าร้อนแรงครับ
ครับ ตอนนี้เราต้องเน้นพริกแห้งเนาะสีสันจะได้งาม
ครับ ชายใดได้กลืนแกง รับรอง มีแรงกันทุกคน ใส่กระเทียมเยอะๆหอมแดงใส่ที่หลังครับเดี๋ยวมันจะ นั่นเองรบกวนซอยให้มันหน่อยนะ
มา
โอ้ใส่ม้ามเนี่ยจะนุ่ม
หนุ่มมั่นพร้อม
ครับ
โรงเรียนต้องตุนนะเพราะว่าโรงเรียนอย่างนี้นะโรงเรียนจะเดินทางแล้วว่า
ครับ
ต้องตุนพลังงานไว้อีกแล้ว
ต้องหากินกับข้าวเหนือไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยวจะได้ไปชิมรสชาติอาหารต่างถิ่น ที่จริงถ้าไปเหมือนยานชนอะไรไปนะอาจจะไปแวะซื้อหมูป่าที่ตลาดมูเซอร์นั่นเลย
แล้วก็ฝากถ้ากินน้ำโรงเรียนมันแล้วนะเล่ช่วงนี้ เดี๋ยวกลับมาจะพานะโรงเรียนถึงฤดูกาลแล้ว
ตลาด โอ้ สู้ป่าบอจะทันบ่ คักเด้อ
หลายบ่อในโควต้าหลายบ่อมากเลย
ภารกิจตามหาปลาบึกเรา
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพี่หมีกับนั่นนะพี่หมีกับเอ้ยสูบบ่เมื่อใดบอกแน่เด้อท่านว่า
โอ้ได้เลยเด้อ
เดี๋ยวส่งข่าวพี่หมีเมื่อใดลงตัวกันให้มันแน่นอนกัน
ครับ
พุ่นหลังจากโรงเรียนกลับมา
ครับครับ
รอบนี้
ต้นเดือนครับ ต้นเดือนหน้า แล้วก็จะพักยาวจนถึงสิ้นปีเนาะแล้วก็
ครับ
ต้นปีก็ว่ากันอีกทีช่วงนี้หนาวแล้วครับ กลิ่นเครื่องเทศขึ้นมาแล้ว นี่ขมิ้นนี่ขาดไม่ได้ มันต้องออกเหลืองๆหน่อย ตำเครื่องแกงให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกะปิ เมนูนี้ต้องมีกะปิครับมันจะเข้มข้นไอ้นี่ขมิ้นใส่หมดเลย ขมิ้นสองหัว หอมแดงใส่หลังสุด พริกแกงตำเองรับรองจวดแน่นอน
ครับ ถ้ามันคันบ่นี่ก็มีสำเร็จแล้วเนาะคุมื้อนี่มันเป็นทันสมัยเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับ แต่มันก็บอกเหมือนตำเองนะ
แต่ว่าคันมันบ่ได้อรรถรสคือตำเองเพราะว่าเฮาชอบบางใดเฮาบางเฮาเพิ่ม
ครับ
อันนั้นเขาเฮ็ดเป็นกลางๆไงว่า
ครับ
แต่เฮาจะมาหาเพิ่มมันก็พอกระเทือนแล้ว
แมนแมนแมน
มันก็เป็นการยุ่งยากมันก็เลยเป็นการขาดอรรถรส
ครับบางทีเขา
อันนี้เฮาหาเองเลย
ปั่นเอาด้วยเนาะ เหมือนกับลาบเนี่ยถ้าเราไปใช้เครื่องบดกับลาบเองเนี่ยรสชาติก็คนละอย่างกันนะ
อรรถรสมันต่างกัน
ครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตะไคร้มาเลย
อันนี้พวก ตำเป็นของสดนำบัดนี้
ครับ โอ้เมนูนี้นะ เป็นตอนเย็นๆอย่างนี้ครับถูกต้องที่สุด <laughs> กับแก้มได้กับข้าวอร่อย
ก้าวได้ นะ นี่
<laughs> ใส่ให้ผมเนี่ย นี่พริกแกงเรานี่ต้อง เครื่องต้องถึงๆครับกลิ่นเครื่องเทศใส่กะปิด้วยนะครับอุ้ย ตำไปเลยครับให้มันแบบ เข้ากันให้ดีที่สุด กลิ่นเครื่องเทศขมิ้น ตะไคร้ตำใบมะกรูดใส่ไปด้วยครับ เดี๋ยวใส่หอมแดงหลายๆนะยิ่งดีครับ จะได้หวานไปด้วยกันหมดเลย เด้อ FC นี้วันนี้นี่เครื่องแบบครบเลยนะครับเป็นม้ามเป็นบักแก้วเป็นเครื่องใน เป็นเนื้อครับแล้วก็ผักนี่ ใบกะเพราควายเราใส่เป็นใบใหญ่อย่างนี้แล้วก็โกศล
โอ้ คิดว่า นาเล่บ่เคยเฮ็ดเต็มสูตรปานนี้จักเที่ยโรงเรียน
เต็มเลยบอกมานี่นะแล้วเลยเนาะ
อันนี้แต่ว่าผักนี่โอ้หลากหลาย
ครับผักเยอะๆครับเพราะว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆครับว่าช่วงนี้ข้าวใหม่ปลามันครับ
อันนี้กะเพราควายกะเพราธรรมดาก็มีกะเพราควายก็มีอีก
ครับ
ใส่ใบ ผักหอมเปรย์
จ้า
ผักชีใบเลื่อย
สูตรเหนือแต่วันนี้ให้นาเล่ทำผมตำพริกแกงให้ละให้นาเล่จัดเลยวันนี้
ชีฝรั่ง แน่นอนพี่น้องคุณ
ก่อนอื่นเลยให้จังไหนนาเล่เขา
เดี๋ยวไอ้เด็ดนี่ก่อน นี่ปวดนะ
โอ้พริกแกงตำเองครับ
อลังเลยมากนี่
อันนี้จะเป็นกลิ่นของเครื่องเทศทางเหนือหน่อยนะครับ
ครับเพราะว่าเป็นเมนูของไอ้ต้นตำรับคนเหนือหรือแล้วเนาะน้องเด่นเนาะ
ครับ ส่วนพริกแกงทางเหนือพูดถึงคล้ายๆกับพริกแกงใต้เนาะคนใต้เขาก็ชอบกินขมิ้นนะ
ขมิ้น
ครับนะครับ นี่ สีจะ
ต้องรสจัดสีต้องเข้มเนาะ
จัดเลยครับ แต่ว่าต้องเผื่อใจไว้ระหว่างใบยี่หร่านะครับใบเนี้ยใบกะเพราควายนี่มันจะเผ็ดมาก
วันนี้
มันจะเผ็ดชาเผ็ดร้อนครับ
คูณสองเลยแหละพี่น้อง
แซ่บคูณสองครับ เราจะใส่น้ำไปพอดีพอดีนะครับแล้วมันจะแบบราดบนข้าวสวยนะผมบอกไว้เลย ข้าวสวยเป็นหม้อก็ไม่ อิ่มครับ เดี๋ยวให้เราเลยเตรียมผักเตรียมเครื่องแป๊บหนึ่งครับมาแล้วครับ
บอกว่าบึ้ม
บึ้มจักหน่อยแน่มันต้อง
แต่ว่าบึ้มนี่
ดับกลิ่นหน่อยหนึ่ง
บึ้มก็ขัว
ได้คือเก่าเฮ็ดคือนั่นเลยเฮ็ดมื้อนั้นนะแซ่บอยู่ด้วยล่ะคักอยู่วันนั้นน่ะ มาแล้วครับ FC มาดูสูตรการทำ คั่วแฮมคั่วเนื้อใบกะเพราครับกะเพราควายด้วยนะสูตรนี้รับรองเตรียมกับข้าวกับปลามารอได้เลยครับรับรอง แซ่บแน่วันนี้ใช้กระทะเหล็กครับนี่เผาจนกระทะ จนเป็นสีนี้ไปแล้วครับ
ที่แน่ก็อ่ะ โอ้
แล้วเราต้องคั่วกับเตาถ่านนะครับมันถึงจะอลัง
โมโหมากๆเลย
ครับ พริกแกงเราตำใหม่ๆครับ ใส่กะปิ
โอ้มัน หน่อย
ร้อนไปไหม
เดี๋ยว
พอดีแล้ว
ฮ้อนเกินไปไม่ได้แล้ว
อ๋อปุ๊บ
เดี๋ยววันสิใหม่ก่อน
โอ้กลิ่นพริกแกงมาแล้วครับทำงานแล้วครับ
ต้อง ค่อยให้มันสุกครับพี่น้องตอนแรก
คุณนะหอมครับ เนื้อจะเจอกับ พริกแกงตัวนี้นี่ บอกว่าเลยตำพริกแกงเองครับวันนี้ ป้าโท
ขัวสักครู่เห็นเกือบไหมครับ
กลิ่นนี้มาใช่เลยครับเดี๋ยวเจอผงกะหรี่เข้าไปอีกนะแบบ แม่นเลย ข้าวกำลังจะหุงพอดีครับ โอ้ใช่ใช่ใช่ กลิ่นแค่ได้กลิ่นนี้ก็คือบอกว่าเปิดร้านอาหารได้เลยนะเลยสุด <laughs> หอม ตำพริกเองชมเอง ตำเองชมเองครับช่วงนี้ หอมจริงหอมจริง นะ นี่ เอาเลยไหมผัดก่อนนะผัดจนหอมนะ
ให้มันหอมผักให้มันสุกให้มันขึ้นหอมออก กินอย่าเห็นใหม่เท่านั้นพี่น้อง
ครับ
เข้ามาขัวเขาไม่ได้ขัวแห้ง
ครับสูตรนั่นเลยขั้นตอนสำคัญคือผัดพริกแกงเนี่ยเอาจนมันผัด ไฟอ่อนๆผัดกับเตาถ่านเนี่ย ให้พริกแกงมันหอมไปก่อน นี่ครับได้ที่แล้วมั้งแล้วก็นาเล่ก็จะ
นวดมันแม่นใส่เทียเดียวพร้อมกันเลยบ่ได้
ครับ
ต้องให้มันขึ้นหอมก่อน
จ้ะ เอาละครับถึงขั้นตอนสำคัญครับ
ขัวได้ที่แล้ว ขัวได้ที่แล้วก็ครับโอ้โหเนื้อคนนะเครื่องในทั้ง
เนื้อไปเลย คือไม่ได้ใช้เนื้อแดงอย่างเดียวครับใช้เนื้อผสมเครื่องในครับตัวนี้
ครับเป็นเนื้
มีม้าม
อแกงสิ้นแกงครับ
ครับ นี่ มีม้ามมีไส้มีกระเพาะมีเนื้อครับ
ครับ
มีหัวใจ
เอาแบบเตาถ่านเขาเลยเร่งรีบบ่ได้แต่ว่าจังซี่แหละถ้าเป็นไปได้ต้องให้เฮ็ดจังซี่พี่น้อง
จ้าจ้า นี่นะ
คอย ข้นคอยตุ๋นไปเรื่อย
หอมมากเลยนะเลย
ครับ
ขาดอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำล้างครก
เตรียมไว้แล้ว
นี่นั่นเลยต้องเตรียมน้ำล้างครกแล้วก็ของดีจากสปป.
มันต้องตุ๋น
ลาว ฟุ่ม เพื่อให้กำลังใจ มันจะได้กลิ่นขึ้นมาอีกแบบนึงครับ ดูนะ โอ้ดู นี่ครับ คั่วกับเตาถ่านนี่นะใจเย็นๆมันจะใจเย็นนิดนึงแต่ว่า คุณจะได้อาหารที่แบบ
ครับ เฮ็ดไปมีเวลา
สุดติง
<laughs> เสริมไอ้ <laughs> สองที่ไปนำ
เฮ็ดไปตำจอกไป
<laughs> ถ้ายามแลงนี่นะพี่น้องเน้นยามแลงเด้อ
ถึง ครับ
ถ้าเฮ็ดไปยามมื้อเช้าคือยามมื้อเว้นนี่ สูตรนั่นนี่เดี๋ยว แม่บ้าน <laughs> เดือดร้อน
<laughs> แมนอยู่ โอ้ครับเดี๋ยวรอน้ำเอาเจาะขึ้นมาครับเดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาเองนั่นเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวก็คือน้ำส่วนหนึ่งที่มันในเนื้อมันรัดตัวมันจะบีบน้ำออกมาเดี๋ยวเราก็ตั้งน้ำแล้วคลุกตุ๋น
สุดยอดครับเนี่ย
ครับ เดี๋ยว ผ่านการเบิ่มก่อนลงเด่น
ครับ ระหว่างที่ผัดหอมๆอันนี้คือ ผงกะหรี่
ผัดเข้าไป คั่วไป
ครับ
คั่วไปให้มันไอ้เนื้อจนเนื้อมันออกไอ้น้ำมันรัด
น้ำมันออกเนาะ
รัดโตเกือบสุกแล้วเฮาจังตุ๋นเนาะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนี่ก็จะเพิ่มความหอมครับ
ตอนนี้ ผงกะหรี่
ผงกะหรี่เข้าไป
เพิ่มสีสันนำ
เพิ่มสีสันแล้วก็ได้กลิ่นที่ คือถ้าใส่นี่เข้าไปบอกเลยไป
มันรันจวน
กลิ่นไปสามบ้านนะครับ นี่นะดูกลิ่นพริกแกงกลิ่นนี่นะ โอ้ หิวข้าวขึ้นมาทันทีครับน้าเล่ยังกลืนน้ำลาย <laughs> พอใส่ผงนี่ไปปุ๊บน้าเล่กลืนน้ำลายเอือก
ตอม เขาเรียกต้อมยังก่อนล่ะ
มันก็มันยั่วน้ำลายดีเนาะเดี๋ยวก็จะปรุงรสตามใจชอบนะครับ
เพราะว่ามันย่ามมาแรงน้ำโรงเรียน
ครับก็จะมีเครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาวซอสหอย
ถ้าบ่มีหยังก็เฮาก็บ่หยังนะเอาเกลือน้ำปลาซื่อๆก็ได้ถ้าไม่มีซอสหอยซอสหยังนี่ก็ถือว่ามันนี่ก็โอเค
น้ำปลา จ้ะ ครับ
ถ้าเป็นบ้านๆหรือว่าไปเฮ็ดตามทุ่งตามท่านี่บ่มีหยังก็น้ำปลา
จ้าจ้า
ผงนัว
เดี๋ยวเจอใบอันนี้เข้าไปใบโกศลนะครับใบนี่นะโอ้โหชีฝรั่งนะ ใจเย็นๆครับรอมันตุ๋นต้องตุ๋นหน่อยต้องใส่น้ำแล้วตุ๋นไว้ก่อนครับ โอ้ยแสงกำลังสวยครับนี่ตอนนี้น้ำจากเนื้อนะเลยยังไม่ได้เติมน้ำเลยนะครับ
ได้เติม
ครับน้ำออกมาเอาเจาะแสงอาจจะน้อยนิดนึงเดี๋ยวไปเอาสปอตไลท์มา
เนื้อมันรัดโตแล้ว
อ่ะถึงขั้นตอนสำคัญที่
ลุงเด่นว่าต้องให้มัน
ดับกลิ่น
มีความชวดช่วงแหน่จักหน่อยซั่นว่าลุงเด่น
ครับ ครับ
แต่ว่าเฮาบ่แม่นไอ้นี่บ่จำเป็นได้ว่าอันนี้บ่จำเป็นว่าต้องใส่นำกันเด้อ
ครับ
เพราะบ่มีก็บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง
ครับ
อันนี้คือเพื่อ
แต่ถ้าใส่แล้วจะอร่อยกว่าเดิมอันนี้อร่อยจริงไม่ใช่ว่าใส่แบบเล่นๆนะ
เพราะว่ามันจะได้ยามราดตุ๋นมันก็จะได้เปื่อยง่ายอีกนำเพราะว่ามันเป็น
ครับ มาละขั้นตอนสำคัญครับเทคนิคในการทำกับข้าวให้อร่อยในนาเล่ต้องนี่เลย
ลุงเด่นว่าต้องเบิ่มแน่สักหน่อยว่าซั่นว่าพี่น้อง
จ้า นี่ โอ้โห หอมคักแล้วบัดทีนี้
เพราะน้ำมันหลายลุงเด่น
น้ำจากเนื้อออกมาแล้วนะเล่เนาะ
แต่ว่ายัง
โอ้เอาเจาะเลยครับนี่ดู
เวลาตุ๋นมันจะได้เปื่อยน้ำลุงเด่น
โอ้ ตายตายตายนี่ อันนี้คือเนื้อออกมาจากน้ำออกมาจากเนื้อเลยครับโอ้ หอมคักพี่น้องเอ้ยทีนี้ก็น้ำล้างครกนั่นเลยเนาะ
ตุ๋นบัดนี้พี่น้อง
จ้ะ จวดเข้าไป นี่เร่งทานเต็มที่เลยครับเดี๋ยวให้มันเดือดเดือดอุปุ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 นะนี่นี่นี่สุดยอดไม่ได้เจอนานนะครับวันนี้เซอร์ไพรส์ครับเสียวัด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับปาง
รู้สึกว่าจะเพิ่ม
สวัสดีครับลุงเด่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอปวมแล้วพอปวมแล้วเพราะเมื่อกี้โผล่ด้วย ปิดแล้ว
ช่วงนี้เขาหล่อหน่อยนะครับไม่ได้ออกบ้าน เนี่ยเป็นอะไรสองเท่าสองเต้า
ทำงานควบกะได้ยินว่าทำงานควบกะเลยตอนนี้
สองแฝดสองแฝดเอาเรื่องเลยช่วงนี้
สอง นะ คิดถึงเพื่อนมากวันนี้วัดขับรถไก่วันนี้
ขนาด
เดาสุ่มมาครับวันนี้เดาสุ่มมาวันนี้
ได้
ครับ
ก็ไม่ได้เจอลุงเด่นนานแล้วครับตั้งแต่คลิป
คิดถึงมากเลยเนี่ยดีใจมากวันนี้กักตัวบอกน้ำมนต์เลยกักตัว3 ชั่วโมง
ก็เลยเดามาก็เลยไปส่งของ
กักตัว วันนี้บอกเจ๊มนโทรบอกเจ๊มนว่าขอตัวอยู่ถึง5
ครับ
ทุ่ม อย่างต่ำ ปกติถ้าวัดขอ5 ทุ่มนี่จะอยู่ถึงตี 2นะ
เออ
ไม่เคยหยุดถึง 5 ทุ่มเลยตลอดเผื่อตลอด
ต้องเผื่อต้องเผื่อ ต้องเผื่อ
ดีใจมากครับวันนี้เปิดมาเอวหา
ครับ
ครับ
เอานั่นเลยเอาเลยบอ
เพราะเราต้อง
ฮอตนี้ FC ดู
ร้อยบกโกจักหน่อยให้เรา
ฮอตนี้ FC เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ สำหรับเนื้อตุ๋นเรานี่นะแล้วมัน
อันนี้คือเฮาเร่งด่วนไปน้อยเนาะโรงเรียนเนาะเพราะว่าไอ้มี
ครับ ครับ
เพื่อนๆมาหายันบ่ทันกินเฮาก็เลยเอาแก๊สมาจังน้อยเฮาก็ตุนนั่นคือเก่า
จะ นี่ ฟังเสียงครับเสียงมันโมโหอย่างนี้ครับ
อ่ะปรุงวันนี้ท่านได้ปรุงอยู่โรงเรียน
ราดข้าวสวย จากฮาเลปรุงเลย
โอ้ปกตินี่อันนี้ที่ใส่ที่หลังเลยแต่ว่าเอา
อ๋อสวัสดียายทานน้ำเด้อยายกันมาแล้วเด้อยายมากินข้าวน้ำกันเด้อยายแซ่บๆเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อันนี้กอกแรกก็ซื้อได้โรงเรียน
เขาเรียกว่าเครื่องหมายการค้าของนาเล่
สั่ งฉากก็ซื้อได้เดี๋ยวคือว่าเนี่ย
ท็อปโมโตนี่มันมักเลยนะ
อ่ะ
นี่เติม ซอสปรุงรสรส
คันว่ามีก็ใส่เกลือน้ำปลาธรรมดาพ่อครับพี่น้อง
ครับแต่ถ้ามีก็ใส่ไปมันก็จะหอมนั่นเลยเนาะ
อันนี้ ครับ
มันจะดูครับดูครับดูแบบ
ครับแล้วมี
น้ำซุป
เกลือน้ำปลาโอเคได้ละ
นั่นเลยลองตักน้ำแกงให้ดูหน่อยนั่นเลยกล้องมันนี่ลมไปทางไหน
อันนี้เดี๋ยว
นี่
โอ้โหเหลืองอลามชาม
เอาราดข้าวสวยนะครับผมบอกเลยว่า
ตุน
ข้าวหมด นี่ มันจะหอมหวน กินเหาะกินนี่ไป2
โอ้โห
บ้าน3 บ้านไม่ได้นี่ถึงเวลาแล้วครับใบกะเพราควายที่เรารอไว้ทั้งวัน
นี่พระเอกเขาได้นี่
ครับ
เพราะเมนู อะไรนะ
เนื้อ ผัด กะเพราควาย <laughs> จำชื่อคลิปจะไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งนะเลย
คิดไม่ออก
คั่วแฮมกะเพรา
ยังคิดไม่ออก
ไม่ทันยังไม่ทัน
ควาย
คั่วเนื้อกะเพราควาย
คั่วแฮมกะเพราควายแต่ว่ามันบ่แฮมแล้วครับพี่น้องมันออกน้ำคุกคิกแล้วมื้อนี้
โอเค จ้ะ
น้ำมันลวงแล้วมื้อนี้
ครับมันต้องอย่างนี้มันต้องน้ำอย่างนี้พอดีเพราะกินกับข้าวสวยครับ
โอ้ยัง ครับ เอาไปเลยห่ออาไปเลย
เอาเลย ใส่นะครับใบโกสลครับใส่เข้าไป
รวมเข้าไป
ใส่เยอะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะเซตตัวลงไปเองครับนี่ นี่ครับเจอใบกะเพราควายเข้าไปครับดู
นี่
ใบกะเพราครับ
โกศล
โกศลนี่จะหวานมากให้ความหวานเพิ่มตัดความเผ็ดครับนี่
นี่ เห็นว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยว
โอ้
มันก็
หายหมดเลยเดี๋ยวมันจะเหลือนิดเดียวครับ
หาย ครับ
เอาเลย นั่นเลยจัดไปคนสองรอบเลยมันก็จะ ยุบตัวลงไปแล้วก็คือกับข้าวชั้นดีครับ โคตรเทพของเมนูเป็นกับข้าวได้กับแกล้มอร่อย
อ่ะ
โอ้ อลังการงานสร้างเรื่องของผักครับแต่ว่าผักมันจะอร่อยกว่าเนื้อนะ นี่ นี่วันนี้เพื่อนมาหาครับศิวัตรมาหานี่จังหวะดีเลยอยากกินข้าวกับเพื่อนน่าจะเป็นกินกับข้าวอร่อยเลยวันนี้ดูนี่ครับ สุดยอดครับ ผัดเนื้อ
อันนี้ถ้าเฮา
ใบยี่หร่า
โอ
มี
้
พริกเม็ดพริกหยังมาโรยหน้าแต่งหน้าก็สุดยอดลุงเด่น
ครับ มาเลยยายเด้อยายตักข้าวฮ้อนๆเลยยายนี่ดูนะวัด ใส่ขมๆก็ยิ่งแซ่บนะ
คือพอว่ะเข้ามาอีก
ฮะ
พอว่ะ
ข้าวอาจจะไม่พอนะ <laughs> เนี่ย
จะพอไหมข้าวเนี่ย
ข้าวอาจจะไม่พอนะนี่แล้วก็ข้าวนี่หุงนึ่งไม่หุงไม่ไหม
อ่ะ
อ้าว
นี่ดู FC
ว่านั่นเรื่องนี้
กินใบยี่หร่ากินกับกะเพราเนี่ยนั่นเลยจะมีสูตรพลัด
อันนี้
นั่นเลยก็จะพลัดความขมเข้าไปตักข้าวเลยจ้ะอ่ะยายตักข้าวเลยยาย
ครับ
กินข้าวน้ำกันเด้อโอ้เบิ่งข้าวมา
โอ้
อุ้ยข้าวก็สวยข้าวสวย
ข้าวก็ร้อนเม็ดก็สวย
ตักเพื่อน ยายตักเลยยาย แซ่บๆเลยกินข้าวอิ่มๆนะ
มาลองเบิ้งพุ่นแล้ว
วันนี้นั่งกินแบบสไตล์แคมปิ้งนะมีไฟแบบแคมปิ้งประมาณนี้เลย เราดูข้าววันนี้ครับ นี่นะ ข้าวนี่
ข้าวเม็ดงามเนาะ
เดี๋ยว
ดูนะข้าวฮ้อนๆ
ขอเทสอีกรอบ
ดูนะ ข้าวก็ฮ้อนๆ
นั่นนี่ครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็มีเด้อผู้ใดอยากข้าวเหนียวฮ้อนๆ
บรรยากาศ ครับ เมนูนี้กินกับข้าวสวยมันจะเข้ากันนี้นะยาย ข้าวร้อนๆผัดร้อนๆแล้วก็เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะ จะเจอใบยี่หร่าเข้าไปเจอนี่เข้าไปนี่มันจะ นี่
โฆษณาหน่อยถึงช่วงโฆษณาละ
ไม่รู้อะไร
<laughs> อ๋อนึกว่าเข้าช่วงโฆษณา
ก็นะ เจอข้าวร้อนๆเจอข้าวเหนียวใหม่ๆเจอไอ้ฝาเหลืองเข้าไปมันจะเป็นยังไงพี่น้อง
อ่า อ่าอ่า
จังหวัดครับ
แซ่บเสยแล้ว
แบบเสยแล้วพี่
ตัวนี้สูตร plus ขมอำลำ นั่นเลย
เดี๋ยว
จุดจวดให้หน่อยนั่นเลยนี่ ถ้ากินข้าวถ้าทำกับข้าวมันต้องมีน้ำขลุกขลิกอย่างนี้นะครับ เรามาทำดูเนื้อนี่หาไหนก็ได้นะแล้วก็ตักกินอย่างเงี้ย
ของลุงเด่น
เครื่องในก็ตรงเงี้ย
ก็เป็นเนื้อนะเนี่ย
ครับ ไข่มากขมโอ้น้ำลายไหล น้ำลายไหลแต่เนี่ยนี่
เปรี้ยวปาก
ไหลจริงโอ้เหยียบอะไรเนี่ย
ลองดูลองดู
อ้าว เสียวัดชอบขมครับ
เพิ่มได้อีก
ขม
เอาก่อนเอาก่อน
ขมได้เผ็ดได้แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
มันกลมกลืนนะเพราะอันนี้เขาเป็นเนื้อด้วยนะครับ
มีสองสูตรครับ
กิน
ยังไงป๋า
อืม
นุ่มๆละลายละลายนะ
ยอดยอดมากครับ
เด้อยายเด้อ จวดจวดเลยเด้อยายเด้อ
ไม่ได้กินฝีมือนั่นเลย
นุ่มเลย
นานแล้วนะ
นานแล้วนานแล้ว
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไอ้
สู้ป่าดิ
เดี๋ยวต้องให้สไลเดอร์ไอ้น้องไอ้สไลเดอร์ในตำนาน
เอาน้องเพชรน้องพลอยมากินปลาเผาเด้อ
เสียท็อป
ท็อปมอโต
เดี๋ยวต้องจัดเลยเดี๋ยวเปิดหัวเลย
อ่า
เป็นยังไงยาย
เดี๋ยวน้องนั่นเปิดหัวเลย
กลมกล่อม
กลมๆนัวๆเลยเนาะจะเจอใบกะเพราควายเข้าไปนี่ มันเข้มข้นนะแล้วก็ใบโกศลเนี่ยมันหวานมากครับไปแล้วนั่งไม่ไหวตั้งกล้องกันดีกว่าหิวแล้ว
บึกเดี๋ยวนะ
เอาเด้อ FC มาครับ
ครับผม
โอ้โหขาเก้าอี้
โอ้
ห้ามเด้อห้ามเด้อ
มาสูตรนี่
ห้ามมั่งถ้าเขาว่า
จ้ะ <laughs> มาครับสูตรจัดเต็ม นี่
เบิ่งหมดแล้ว
มัน
อะไรของแท้นี่อะไร
เออ
เมนูนี้มันต้องกิน
ของแท้
เห็นปะ
กับข้าวสวย
เริ่มเผ็ดกระเด้าลิ้นกันมาแล้ว
อืม
ยี่หร่านะ
ตอนแรกกินเผ็ดธรรมดาบัดนี้
ครับ
เริ่มไปสมุนไพรเริ่มแทรกซ้อนขึ้นมาโรงเรียนใบ
ทำงาน
ชายใดได้กลืนแกง
ยี่หร่าพวกใบ
โอ้โห
กะเพรา
ชายใดได้กลืนแกง
โอ้ครับ
พอได้อยู่เนาะเมนูนี่
ซ้ำมากิน น่องวัวนั่นเลยเพชรผมนี่เนาะ
ก็ โอเคอยู่นะเมนูนี้เนาะ
เออดีนะนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เอาเนื้อวัวมา ทำแบบนี้คือมันแบบ มันมีเครื่องในอ่ะ มันก็มีทั้งม้ามทั้ง
ใส่
ไส้
ไส้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่จริงไส้วัวนี่อร่อยกว่าไส้หมูนะเนาะ
ดีครับ มอกอ่ะ
ไส้งัวนี่นะ
อยู่แล้วใช่
มันหอม
กินข้าวเอ็มีแห้งทันเลยอ่ะ เดี๋ยวเผื่อปอกกลับมาจะมาขายได้หลายสูตรละ กินตุ๊บ
เออ อืม
กินตุ๊บนี่ครับเนี่ย
เมนู
จิ้นต้ม
อืม
เมนูหลักคือลาบ
ครับ
โอ้ลุงเด่นสิได้ไปเป็นพ่อครัวบ่
อืม
ก็จะไปเป็นบางครั้งอยู่
อืม เบิร์ดไหนไปได้หลวง
เผื่อ แกไม่อยากเปิดแกบอกก็ขายแล้วแต่ก่อนแหละแต่พริกลาบมันบอกลงตัวบางวันก็ล้ำบางวันก็บ่ล้ำ
อืมอืม อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อผมมีสูตรของผมคือพริกลาบก็ต้องแบบเป๊ะ
อืม
ทุกจานต้องเหมือนกัน
ต้องมาตรฐาน
แกก็บอก ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแกจะมารีโนเวทบ้านใหม่ก่อนปีหน้าพุ่นอ่ะ
เพราะว่ากลับมานี่จักหมู่ยังก็จะสั่ง
ครับ อันนี้พูดไว้ก่อนเฉยๆไม่ได้ว่าจะทำจริงอะไร
สถานที่
ไม่
แต่ผู้รอก็รอเด้อ
เดี๋ยว
ผู้อยากก็อยากเด้อ
ไม่ใช่ว่า FC ฟังคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยว <laughs> เมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดจะได้มาชิมเนี่ยเอายาว
ถ้าเปิดกับไม่เอลหา ปอม้อยอุดหนุนปอม้อยเนี่ยเด้อ
แต่ถ้าพูดถึงว่า งวดวันที่16ที่ผ่านมาเนาะโอ้
ป่าวุฒินะ
ป่าวุฒิเรานี่
เป็นจังไดเพิ่นฉลองไป
ดวงดีดวงดี
คนจะใกล้ชิดกันอีกนะครับ
ยัง
นะคนเคยรู้จักกับลูกเด่นอีก
ไม่ได้ข่าวว่าแกฉลองนะครับยังไม่ได้ข่าว
เราก็โอ้ดวงดีของ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็ต้องใจเย็นก่อน้
เอ ยใจเย็นๆได้ก็ได้
เพราะว่าคนมัน
วางแผน
ตอนนี้มัน
ไผก็อยากกันนี่เลยเนาะ
ทั้งมีความสุขทั้งมีความทุกข์นะ
คิด
ความสุขความทุกข์
แต่ว่าก่อนแกจะมามีความสุขแกก็ผ่านความทุกข์มาเยอะนะ <laughs> ความทุกข์มาเยอะ
อ๋อ ผ่านในโลกนั้นมาแล้ว
เยอะเยอะเยอะแต่
เมื่อก่อนเนี่ย
ก็ยินดีกับแกเนาะ
พี่วุฒิเนี่ยที่ถูกหวย12 ล้านเนี่ยนะผมไม่เคยลืมแกหรอกเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
ผมเคยไป เมื่อก่อนอยู่กับฝ้ายแหละ เคยไปกู้ธนาคารออมสินเนี่ยพี่วุฒิอ่ะแกเป็นข้าราชการไอ้นั่นนะแกค้ำให้ผมด้วย
อสมท
แกค้ำประกันให้ผมด้วยแบบ ค้ำแบบพี่เขาก็ต้องการข้าราชการค้ำให้หน่อยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเนี่ยแต่ว่า
พี่ว่าจัดการให้เลย
พี่ป๋าวุฒิพี่วุฒิเนี่ยเป็นคนค้ำประกันให้ผมกับป๋านงในช่างเทศบาลเนี่ยแกก็
อืม
เอาสองคนนะเอาสองคนด้วยนะสมัยนั้น
<laughs> เดี๋ยวเมื่อก่อน
กู้เงินแสนเดียวเอาสองคน
กู้ยากเมื่อก่อนกู้ยากครับกู้ยาก
เอาข้าราชการสองคนค้ำแต่ผมก็ไม่ลืมแกเนี่ยแต่ว่าตอนนี้แกถูกหวยก็ไม่กล้าไปหาแกหรอก
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าเราไปเกาะเกินไป
ว่าอยู่เนี่ยเขาพูดไปเปื่อยนั่นวะเนี่ย
เออเปื่อย
เผื่อจะได้เขารู้ว่าเรายังมีเราอยู่นะ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยอันนี้พูดจริงกล้าสาบานผมฝันเห็นแก ฝันไปเจอแกบอกไอ้พูดใครได้ตีกูครับ คือผมกับนายบอมซื้อที่มา5 ไร่ 3 งานจะขายไร่ละแสนกว่าบาทเนี่ยเอาไหมคือซื้อได้กำไรแน่นอนอะไรเงี้ยเมื่อคืนฝันอย่างงี้
เออหวังว่า
วางแผนไว้
ก็อยากให้แกได้มันก็แล้วมันก็อยู่เขตนี้
โอ้ยบัด เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็สิได้แล้วเนาะ12 ล้านเนาะ
12 ล้านนอนเนาะ
อืม
คืออันนี้ฝันจริง ฝันว่าจะไปขายที่ให้แก
อืม
5 ไร่ <laughs> ไม่รู้ฝันอะไรอย่างนั้นแปลกนี้นะ
เอ้เพื่อนเรานี่เป็นนักขายนักขายเข้าสิงกันนะนักขาย
พอรู้ว่าเขาจะที่อยากจะขาย
ขนาดหลับก็ยังเป็นเงินเป็นทองเลยเนี่ย
ขายตรงบ่
ครับครับอ่ะมีโอกาสลองไปทำดูครับ สูตรนี้สูตรนั่นเลย
ก็ไผบ่สุก
เด็ดจริง
อยู่ตัวคนเดียว
อร่อยมาก
คนเดียวการันตีความอร่อย
มันแซ่บ
การันตีความอร่อย
เพราะนะมื้อนี้
มีโอกาสเราไปทำดูครับ
น้องเด่น
ไก่ได้ เป็ดได้ หมูได้
ครับ
เมื่อก่อนนี่จันหมาวอดนี่ก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ละ
<laughs>
ไข่หัวนี่แปลว่าอย่างนี้
ไม่ใช่ มันมีข่าวไงที่เชียงรายอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาโพสต์ว่าตามหาเจ้าของให้น้องอ่ะ
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละมีเป็นประเด็นเป็นประเด็น
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้าติดตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เราไปทำดูครับแซ่บแท้
จ้า
ของแท้
แซ่บ